อร่อยไหมร้านนี้
อร่อย
เทียบกับร้านอื่นถือว่า
โอเค อย่าพูดไปเทียบกับร้านอื่นคือรสชาติแบบนี้คือเราชอบ
เอาร้านนี้คือชอบโอเคแบตจะหมดแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านหม่าล่าสโบมั้ยใช่ไหม คือเอาจริงๆอ่ะตอนแรก มากูเข้าใจอ่านมาตั้งนานว่าหม่าล่ากูก็เฮียอะไรว่าหม่าล่า อ๋ออ่านจริงคือหม่าล่าแล้วสโบมั้ยนี่คืออะไร
ไม่รู้ถามพี่ตาลดูสิ
คือใครอ่ะคืออยู่ที่รัชดา32แยก19หาไม่ยากอยู่ข้างทางเป็นfoodtruck นี่นะเขาบอกว่าร้านนี้ดังดังไหม ดังไหมมึงตอบกูได้
ถามกูเหรอ
ใช่มึงสามารถตอบกูได้
<laughs> เออดังมั้งอี ดัง
ดังคือมึงมากินบ่อยใช่ไหม
บ่อย
น่าสนใจ หม่าล่าสโบมั้ยโอเค
นี่น้ำตาล
นี่น้ำตาลนี่มึงสนิทยังรู้จักหมาเลยเหรอ ไม่ธรรมดาซะแล้วเนี่ย yes sir
เอาเลือก
โอเค
มีความเผ็ดระดับ
มันมีกี่ระดับฮะ
มี1 ถึง 5ครับ
มี1 ถึง 5
1 3
มึงปกติกินเท่าไหร่
ถ้ามึงกินเผ็ดมากก็ห้า
กินครับแต่ก็ไม่อยากถึง 5เอา3ก่อนครับ3
เอาสาม
นั่งตรงไหนครับ
เนี่ยค่ะ
ครับผม อันนี้ ไปเปิดเจอมาจะได้หายสงสัยหม่าล่าคืออะไร
ข้าวผัด นี่
สั้นๆเลยคำว่าหม่าแปลว่าชาส่วนคำว่าล่าแปลว่าเผ็ด อ๋อมันเป็นแบบว่าสูตรเครื่องเทศทางตอนใต้ของประเทศจีนลักษณะเหมือนพริกป่นในไทย มันเผ็ดตรงที่เขาทาใช่ไหม
ใช่
นี่ความรู้
The beat maker, if I'm a player, it's like your tape deck. And if you miss the gig, then take a rain check.
คือ ไอ้ที่นี่อะไรคือ
Stacks of wax piled high to the ceiling,
ที่ ออกมาแล้ว
นี่ถือดี
โอ้ใจเย็นครับ โอ้โห อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่ออย่าประมาทฮะ แล้วก็มาวิธีการเยี่ยวของมึงคือยังไงวะในรถแล้วมึงก็ขับอยู่รถก็ติดๆงี้เหรอ
ก็รถติดก็นั่งเที่ยวไง
แล้วเขาไม่มองมึงเหรอ
แล้วคือฟิล์มมืด
อ๋อฟิล์มดำก็คือแก้ผ้าเยี่ยวได้เลยงี้เหรอเยี่ยปาดเถื่อนไหมเอาแดกดีกว่า โอ้โหเยี่ย ควรจะเริ่มจากอันไหนก่อนที่แบบ อ่ะ ไม้แรกจริงๆแม่งแดกไปก่อนแล้วไม้หนึ่งไม่เป็นไร บล็อกเคอรี่ เฮ้ย
กึบกึบกึบเงี้ย
ซูมไปที่
เผ็ด เอาสัก เอาจริงอ่ะไม่กินเผ็ดก็ สัก3อ่ะ
A little chilly, but I'ma make my way out to the record spot.
แย่ กินชาย
Gotta find some new breaks for the beats to rock. I gotta come with the flavor like some lifesavers. On now and later, Dr.
กูตักไปแล้วกูต้องตักอีกไหมเหรอ
Beatmaker. If I'm a player, it's like you take that.
น้ำแข็งอีกเห รอ เพื่อ
And if you miss the gig, you take a rain check. Stacks of wax piled high to the ceiling. Need a U-Haul truck if I would think about stealing, but that's not my steez, so I commence with the digging, no kidding. Something that'll keep
ฮู
I'm getting so much to choose from, bro. But it's worth it if I
นี่ครับ
3ครับผม
เผ็ดระดับ3อ๋อได้เอารับได้ครับได้มือรับมือรับมือรับ
เอาปะ
ขอบคุณครับ
สามแค่ไหน
ไอ้มุมนี้ดีว่ะ
เออ
เอกทองหน้ามึงเหมือนกลัวกล้องกูตลอดเวลาก็แบบ
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่ชินนะไอ้สัส
มึงก็แอบมองกล้องกูตลอดเวลาแบบว่าเลิกลักเลิ
ไม่ได้กดแบบหวาดระแวง
กลัก
It was Saturday night, live at Xenia. Listening to the Chi-Lites, have you seen her?
3 กำลังดี
เออเอาสาม
When Doc hit me up in the email box, he said, Here's a new beat, Marcus, tell me, can you rock?
3 กำลังดีสุด
Can I rock? Sure, Doc. Send me the beat. I'ma write something hot, but hard like concrete. Ain't a difficult thing for me to try to do. Been doing the do since I
ไม่ขอผงเขามาดิแต่ว่าขอผงจิ้มหน่อยครับ
จิ้มเปล่าๆอย่างนี้เหรอ
Sorry I lied, but the rhyme worked well. To be a good rapper, I guess I got to lie like I got
เออ เนี่ย
รสชาติหรือยัง นี่ไงมาจิ้มกับ
everything that money can buy.
จริงๆแม่งอาจจะตั้งใจกินไปก็ได้เพราะแบบ
And the stars like sleeping pill green
ก็นี่ไง
16 bars like rubber band balls. These rhymes is tight. It's a rotating jam on Saturday night.
อร่อยแหละ แต่เผ็ด เรียบร้อยครับเช็คบิลแล้วฮะตอนนี้เช็คบิลไปเมื่อกี้ 1,200 หน่อยๆกว่าๆกับการมากิน5คนสะดวกอย่างนี้
เออ
เบ็ดเสร็จหมดไปคนละกินเบียร์ด้วยกินเองด้วยก็คนละประมาณ300กว่าบาท ก็กำลังดี ที่รัชดา32แยก19นั่งมาเรื่อยๆเป็น foodtruck อยู่ข้างทางหาง่ายมากๆสีแดงๆขาวๆมาเรียบร้อยวันนี้เคลียร์กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวจะกินต่อแต่จะไปละโอเคสวัสดีเจอกันตอนหน้าจ้ะ พี่ครับ ถามหน่อยครับพี่ สะโบมั้ยนี่คืออะไรครับพี่
คือเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของพี่เจ้าของร้านครับ คือพี่เขาขายมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ด้วยใช่ในบ้านก็จะมีรถจอดอยู่ใช่ครับ
มันก็เลยมาผสมกัน
ก็เป็นหม่าล่าสะโบมั้ย
นี่ เอานี่กูก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยมากอ๋อแต่จริงๆคือกลุ่มบิ๊กไบค์ของพี่เขา
ใช่ครับกลุ่มบิ๊กไบค์ครับ
โอเคเคลียร์ โอเค
Kinda silly with a coat on, cause the air was
นี่คือที่มาของส โบไม้ครับ
สะโบ ไหม
chilly, but I'ma make my way out to the record spot.
เราก็ทายเป็นภาษา เหนือภาษาอะไรอ๋อ ไม่ใช่
Gotta find some new breaks for the beats to rock. I gotta come with the flavor like some lifesavers, or now and later's Dr. Beat Maker. If I'm a player, it's like you take that. And if you miss the gig, then take a rain check. Stacks of wax piled.